รีวิวรถรับส่งเด็กนักเรียนไปเที่ยว และพาไปนู่นไปนี่ และไปต่างจังหวัดไปดูดีกว่าว่าข้างในรถเป็นยังไง
Let's go.
โอ้โหกินอะไรเนี่ยลูก โอ้โหทำไมหมีไม่เอารถไปล้างมั่งเลยเหรอกินอะไรเนี่ย
กินที
ไม่ใช่ปัญหาลูกแค่กินฉี่อ่ะเดี๋ยวป๊าป๊าก็เอาไปล้างต่อเพราะล้างทีเดียวเดี๋ยวฉี่ก็หายเดี๋ยวกินก็หายแล้วเนาะ
กินขี้ด้วย
เดี๋ยวป๊าป๊าจัดการให้ นี่เลยสเปรย์อบโอโซนฆ่าเชื้อโรคได้ 99.99% มีให้เลือก 5 สี 5 กลิ่น เพียงแค่สตาร์ทรถเปิดแอร์เร่งความเย็นและพัดลมระดับสูงสุดเปิดอากาศหมุนเวียนกดที่หัวสเปรย์แรงๆ ให้มันฉีดค้างไว้ แล้ววางไว้ในรถปิดประตูทิ้งไว้จนสเปรย์หมดหรือทิ้งไว้ 10-15 นาที จากนั้นก็ปิดแอร์โดยที่เปิดพัดลมไว้และปิดรถทิ้งไว้อีก 10 นาที จากนั้นก็เปิดกระจกแล้วก็ดับเครื่องยนต์ได้เลย ชื่นใจ